How can I decide what's right when you're clouding up my mind?
เฮ้ยพวกมึง มันว่างว่ะ อยากทำหนังอ่ะ ใครสนใจบ้าง ใครสนใจบ้าง สนใจเหรอ โอ้โห หนังผีให้พวกมึงว่าไง ฮะ
อยากทำ
เย้ย
ไปมาดีฟกัน
มาดีฟ
มีงบอีก20อยู่
เฮ้ย
เยอะ20นะ
เฮ้ยว่าถนนตลกเลยอ่ะหน้ากูพระเอก
โอ้
โอ้โหพระเอกดังอย่างนี้
พระเอกหน้าอย่างงี้
ตกไหม
ว่าทำหนังท่องเที่ยวดีกว่าว่ะ
ฮะ
หนังท่องเที่ยวอ่ะ
หนังท่องเที่ยว เฮ้ยใครสนใจบ้างหนังท่องเที่ยวจะได้เที่ยวกันด้วย โอ้โห ไปไกลเกินอยากไปเที่ยวอ่ะ
ก็
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้ อ้าวดูระดับ หลายครั้งที่ใจคิดออกไปทำตามใจฉันเองสักวันไปเจอท้องฟ้าสีครามที่สดใสไออุ่นลมพัดฉโลมกายไปเจอพื้นน้ำระยิบและพรางพายนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวัง ความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจและเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลและหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง โอ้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 
ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปาดาดา ปาปาปาดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ดูสิประดาวทะเลปูแมงมุมกอที่กันและปังหาหมึกกระดองลอยมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดำผุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่ อาจารย์ดาดาดา อาจารย์ดาดาดา อาจารย์ดาดาดาชาชาชาดาดา ดาดา
เฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ยเป็นไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเต้ย
เจ็บปะวะ
เฮ้ยพาไปโรงพยาบาลดิ
เต้ยไหวปะเนี่ยไปหาหมอ ไปหาหมอเถอะ
ไม่เป็นไร กลับที่พักเถอะ
เรียกมา ใจเย็นเต้ย ไหวปะเนี่ย ไหวเปล่า ไอ้เต้ย เต้ย เต้ยเป็นไงบ้างเดี๋ยวเขาเช็ดตัวให้นะ เต้ย ตัวร้อน เนี่ยเต้ยเต้ย เต้ยเต้ยพวกมึงเต้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะเต้ย เต้ย เต้ย
กูไม่อยู่แล้ววะ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยช่วยใจเอกก่อน เร็วเร็วเร็ว เร็วจัดมา
เฮ้ยเร็ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หลังจากนี้ ถ้าผมทำอะไรลงไป อยากให้รู้ไว้ว่าผมไม่ได้รู้ตัว ให้สามารถฆ่าผม หรือทำร้ายผมได้ทันที ขอโทษนะเว้ย
เธอ
เฮ้ย เฮ้ยมึงไหวเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคิดอยู่ได้โลเลยทำเงินได้ดี